มอเตอร์ทริเวีย สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมรถสปอร์ตพลังไฟฟ้ารุ่นใหม่ Neta GT ที่มาอย่างเชิงตลาดรถไฟฟ้าในเมืองไทยด้วย 2 รุ่นย่อย คือ Neta GT 660 ขับเคลื่อนล้อหลัง และอีกรุ่นย่อยคือ Neta GT 580 AWD ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งในคลิปนี้คือคันสีแดงนะครับ เริ่มจากจุดที่ทั้ง 2 รุ่นย่อยเหมือนกันก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือมิติตัวรถครับ โดยมีความยาว 4,715 มิลลิเมตร กว้าง 1,979 มิลลิเมตร สูง 1,415 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,770 มิลลิเมตร ทั้งสองรุ่นย่อยมีหลังคากระจก Panoramic Glass Roof ครับ ระบบกันสะเทือนทั้งสองรุ่นก็เหมือนกันนะครับ คือเป็นแบบอิสระ 4 ล้อ ด้านหน้าปีกนก 2 ชั้น ด้านหลัง five link ขนาดล้อและยางก็เท่ากันครับ คือ 19 นิ้ว ยางขนาด 245 45 R19 แตกต่างกันที่รุ่นของยาง โดยที่รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะได้ยางมิชลิน Pilot Sport 4 High Performance ครับ ส่วนรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะติดตั้งยางดันลอป e-Sport Max ในส่วนของพละกำลังนะครับ Neta GT รุ่น 660 ขับเคลื่อนล้อหลัง ใช้แบตเตอรี่ความจุ 74.48 กิโลวัตต์ชั่วโมง ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 170 กิโลวัตต์ หรือ 231 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 6.5 วินาทีครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มจะขับได้ประมาณ 660 กิโลเมตร เมื่อทดสอบในแบบ CLTC หรือ China Light Duty Vehicle Test Cycle ซึ่งจะได้ระยะทางมากกว่าการทดสอบแบบอื่นอยู่เล็กน้อยครับ ส่วน Neta GT 580 AWD ขับเคลื่อน 4 ล้อ ใช้แบตเตอรี่ความจุ 78 กิโลวัตต์ชั่วโมง ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 340 กิโลวัตต์ หรือ 462 แรงม้า แรงบิด 620 นิวตันเมตร สังเกตว่าตัวเลขแรงม้าแรงบิดมากกว่ารุ่น 660 ถึงเท่าตัวเลยนะครับ เร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 3.7 วินาที แบตเตอรี่เต็มจะขับได้ประมาณ 580 กิโลเมตร ความแตกต่างภายนอกของทั้ง 2 รุ่นย่อย ดูง่ายๆชัดๆเลยครับ คือสีของคาลิเปอร์เบรกครับ รุ่น 580 AWD จะได้คาลิเปอร์เบรกสีแดง เท่าที่ลองสัมผัสภายนอกของตัวรถทั้ง 2 รุ่นย่อยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกหนักแน่นดีนะครับ ผมว่าไม่ต่างจากรถญี่ปุ่นเลย การประกอบตัวถังช่องไฟต่างๆ ก็ทำได้ดีครับ วัสดุที่ใช้ตกแต่งก็ดูดีมีคุณภาพ ชุดโคมไฟหน้าไฟท้ายก็ดูดีครับ มีลูกเล่นเป็นไฟวิ่งเมื่อกดปุ่มล็อกหรือปลดล็อกที่รีโมท ฝากระโปรงหน้ามีโช้คช่วยผ่อนแรงและเปิดค้างให้ เปิดฝากระโปรงหน้ามาก็จะเจอกับช่องใส่ของที่มีซีลกันน้ำและที่เติมน้ำฉีดกระจก ส่วนฝาท้ายปลดล็อกด้วยระบบไฟฟ้า การเปิดปิดให้ความรู้สึกที่ดีเลยครับ มีความหนักแน่นมั่นคง ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็ใช้วัสดุคุณภาพดีครับ ดีไซน์ภายนอกโดยรวมก็ดูสวยงามล้ำสมัยดีครับ ฝากระโปรงหน้ายาวสไตล์รถสปอร์ต มียกสันและตกแต่งด้านบน โคมไฟหน้าก็เป็นทรงเพรียวยาวแบบ LED ด้านล่างของกันชนก็มีช่องรับอากาศที่ใช้งานได้จริง และติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะทั้งด้านหน้าและด้านข้างของกันชนหน้ารวม 6 จุด ประตูบานใหญ่กว้าง พร้อมกระจกข้างแบบไร้กรอบ ที่เปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้าครับ กดรีโมทแล้วที่เปิดประตูจะยื่นออกมา เพื่อให้ดึงเปิดประตูได้ ภายในแยกการตกแต่งชัดเจนครับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังจะเน้นความผ่อนคลาย ด้วยภายในสีโทนอ่อนๆ เย็นๆ และตกแต่งด้วยลวดลายกราฟิก ส่วนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อจะเน้นความเข้มขรึม ตัดด้วยโทนสีจัดจ้านตามสไตล์รถสปอร์ต ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนไฟเบอร์ เบาะนั่งของทั้งสองรุ่นเป็นแบบสปอร์ต แต่ก็นั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัด ฝั่งผู้ขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง ฝั่งผู้โดยสารปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง ที่เสากลางหรือเสา B ด้านใน เหนือจุดยึดเข็มขัดนิรภัยทั้งสองฝั่ง มีปุ่มไฟฟ้าสำหรับเลื่อนเบาะไปด้านหน้าสุด เพื่อให้เข้าไปนั่งที่เบาะหลังได้ครับ เมื่อเข้าไปนั่งแล้วก็กดปุ่มเดิมอีกครั้ง เบาะหน้าก็จะเลื่อนกลับตำแหน่งเดิมล่าสุดที่ปรับไว้ครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็ตามสไตล์รถไฟฟ้ายุคใหม่เลยครับ คือรวมทุกอย่างอยู่ในจอสัมผัส ซึ่งจอสัมผัสที่ติดตั้งอยู่ตรงคอนโซลกลางของ Neta GT ทั้งสองรุ่นย่อย มีขนาดใหญ่สะใจถึง 17.6 นิ้ว เป็นหน้าจอ Infotainment แบบ Ultra Thin น่าเสียดายที่เป็นรถพวงมาลัยซ้ายครับ เมนูทั้งหมดจึงเป็นภาษาจีน ก็เลยไม่ได้ลองเล่นอะไรมากนัก แค่ลองระบบกล้องรอบคัน 360 องศา หน้าจอก็มีความละเอียดคมชัดดีครับ แล้วการตอบสนองต่อการสัมผัสก็ลื่นไหลทันใจดีมากครับ แถวๆใต้จอกลางจะมีปุ่ม One Click Eject Button ช่วยเพิ่มแรงบิดเพื่อการออกตัวด้วยอัตราเร่งสูงสุด คอนโซลกลางด้านล่างก็มีช่องจ่ายไฟฟ้าแบบ USB A และ C อย่างละช่อง และช่องจ่ายไฟฟ้า 12 โวลต์อีก 1 ช่องครับ ทั้งสองรุ่นมีระบบช่วยขับ Neta Pilot 2.5 และระบบประมวลผล Journey 3 ที่รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ มีกล้องรอบคัน 4 ตำแหน่ง พร้อมกล้องด้านหน้าแบบ High Perception ความไวสูง เซ็นเซอร์แบบ Ultrasonic 12 ตำแหน่ง และเรดาร์แบบ Millimeter Wave 5 ตำแหน่ง และระบบช่วยเหลือการขับอีก 17 ระบบครับ ส่วนมาตรวัดก็เป็นแบบดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว กราฟิกก็คมชัดดีครับ เท่าที่ลองเล่นคร่าวๆ ก็มีระบบกล้องตรวจจับวัตถุที่แยกกลุ่มคนได้ค่อนข้างชัดเจนแม่นยำครับ พวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้าน ปรับได้ 4 ทิศทาง มีปุ่มหมุนและกดอยู่บนก้านพวงมาลัยทั้งสองฝั่ง แล้วข้างๆของปุ่มหมุนก็มีปุ่มกดอยู่ด้วยครับ เท่าที่ลองกดใช้งานดูก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ ไม่บอบบาง ก้านบนคอพวงมาลัยฝั่งขวาเป็นการเลือกระบบเกียร์ ส่วนก้านฝั่งซ้ายควบคุมระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวและที่ปัดน้ำฝนครับ ปุ่มบนแผงประตูจะดูล้ำๆหน่อยครับ สวิตช์กระจกข้างไฟฟ้าที่เป็นแบบกึ่งสัมผัส ซึ่งก็ยังต้องออกแรงกดอยู่บ้าง แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าการกดใช้สวิตช์หรือคันโยกต่างๆของรถรุ่นนี้ ให้ความรู้สึกที่หนักแน่นดีครับ วัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในก็ดูดีมีคุณภาพ และการประกอบก็ทำได้ดีครับ Neta GT จะถูกนำไปโชว์ตัวที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ซึ่งจัดขึ้นที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 1-11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ รวมทั้งรถไฟฟ้าอีกหลายรุ่นจาก Neta ครับ ถ้าสนใจก็ตามไปชมกันได้ครับ